ฝายน้ำล้นที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างฝายน้ำล้นบ้านโฮ่งหลวงคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูน้ำหลาก นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนายบุญส่งชัยมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการก่อสร้างฝายน้ำล้นบ้านโฮ่งหลวงหมู่ที่สองตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับโดยมีนายประเชิญสมองดีในอำเภอบ้านโฮ่งและก็เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้การต้อนรับนะครับ
จากการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ เบื้องต้นก็พบคันดินชั่วคราว ซึ่งกั้นทางน้ำเพื่อการก่อสร้างเนี่ยถูกกัดเซาะพังทลายลงค่ะทำให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่การก่อสร้าง ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคในการกั้นลำน้ำนะคะ และผู้รับเหมารายเดิมก็ไม่สามารถที่จะก่อสร้างต่อได้สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งกรมทรัพยากรน้ำจึงมีการแจ้งดำเนินการปรับเรียกค่าเสียหายจากผู้รับเหมารายเดิม และมีการจัดหาผู้รับเหมารายใหม่ค่ะขณะนี้ก็ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะถึงฤดูน้ำหลากค่ะ
ครับก็คาดว่าถ้าเกิดว่ามีการก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีประชากรได้รับประโยชน์จำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนนะครับแล้วก็มีพื้นที่ได้รับประโยชน์อีกจำนวนกว่า ห้าร้อย ไร่นะครับ